มีคนมาด่าในโซเชียล มีคนมาด่าว่ากรอบแม่ อยากได้สัตว์เลี้ยงสักตัวหนึ่ง
เฮ้ยจริงเปล่า
จริงจริงอันนี้เรื่องจริง ถ้ามีขายแม่ซื้อเลย
มันไม่มีตรงนี้ไงมันตรงนี้มันโซนเสื้อผ้าไง
ก็เป็นโซนสัตว์ไง
พูดจริงปะเนี่ย
จริง
แม่จะซื้ออะไร
อ้าว ลูกสาว โอ้โห หนูทำไมไม่ตื่นเร็วลูก โยก
เสร็จแล้วแป๊บนึง
โอ้โหเข้ม นัดกันกี่โมงเนี่ยลูก จะรู้จักหมดแล้ว จะรู้จักวายหมดแล้ว
เสร็จแล้ว
มีไหมสักวันที่แบบว่าแม่ไม่ต้องบ่นนะมีไหม มีไหม ขอวันเดียวที่ไม่บ่น ถ้าหนูออกไปบ่ายมาก มันก็ร้อน
แต่นิสัยขี้บ่นคือนิสัยของคนแก่
มันพูดซะแบบไม่กล้าพูดเลย ใส่รองเท้า ต้องบอกไม่ต้องใส่รองเท้าอะลูกอะเอากิน
ข้าวเหนียวรองเท้าคู่ไหนอะคะคุณแม่
คู่ไหนอ่ะคู่ไหนอ๋อผ้าใบไหมไปจตุจักรต้องผ้าใบไหม
ซื้ออะไรดี วันเนี้ย ลืมแม่ ลืมแมว
นี่อย่าซุบซิบไม่เอาแล้วนะหมาแมวไม่เอาแล้วนะพอแล้วเต็มบ้านแล้ว
วันนี้ จะซื้อหมวกอีกสัก10ใบเสื้ออีกสัก10ตัวกางเกงอีกสัก20ตัว
จัดไปเลยลูกเต็มเต็มเดี๋ยวแม่ให้ตังค์
อีกว่าเขาจะมีของแถมขาย
ของแคมป์เยอะมาก
จริงเหรอ
ใช่
ที่ไหน
จะรู้จักไง
เงินเยอะเปล่า
อยากได้อะไรซื้อไปเลยแม่ให้งบคนละ
ให้เยอะเปล่า 10,000
1,000
โอ้ทุเรศ 1,000จะซื้ออะไรได้
งานยังหาไม่ได้เลยไม่มีงานทำเลย
เฮ้ย
มีคนมาด่าในโซเชียล มีคนมาด่าว่ากรอบแม่ เอาไปคนละพัน วันนี้จะไปซื้ออะไรก็แล้วแต่แม่ไม่ว่า
1,000เอาอะไรไปพอ เดี๋ยวคิดไปเยอะเลยตอนแรกคิดว่าจะซื้อแบบ
เยอะไปเปล่า จริงๆจะให้คนละ 500แต่ว่าเกรงใจเห็นยังไม่ได้กินข้าวกลางวัน
อะไรหลายอย่าง นี่1,000รวมค่าข้าวด้วยเหรอ
รวมข้าว
ไม่รวมแม่ต้องเลี้ยงข้าว
แม่เลี้ยงขนมจีนแล้วกัน
ไม่กินขนมจีนแม่ก็รู้ถูก ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ
อาจารย์รู้จักถึงแล้ว ทีมงาน3คน แม่เป็นคนที่4
5 6 7 8 9 10ได้ยี่
11 คนเรามาทั้งหมดเลย11 คนมันเป็นความฝันของส้มที่ส้มเคยพูดไว้จำได้ว่าอยากได้รถบัสอ่ะ
ดังๆหน่อย
อยากได้รถบัส
หันมามองบนคิว
เพราะว่าบ้านเราคนมันเยอะไง
ไก่ได้ไหม
แดดร้อนมากไปหาก๋วยเตี๋ยวกิน
ขอกินไก่ย่างก่อนไม้หนึ่ง
ตรงไหนมีก๋วยเตี๋ยวอร่อยบ้างคะ
ไก่ย่างอร่อยค่ะเขาบอก
เข้าไปตรงไหนนะ
ตอนนี้ก็มีค่ะ
ซอยนี้ก็มีใช่ป่ะไก่ย่างอร่อยป่ะ เลยหยิบเลยเดี๋ยวจ่ายตังค์เอง
แล้วเดี๋ยวดูจะสั่ง ข้าวเหนียวก็มีโอ้ยร้อน ไก่เลี้ยงวันนี้
อร่อย
อร่อย
อร่อยด้วยหิว
อร่อย
อร่อยหิวด้วยนะไปหาก๋วยเตี๋ยวกิน ข้างในมีก๋วยเตี๋ยวเขาบอกข้างในนี้มีก๋วยเตี๋ยวเจอแล้วก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
นี่ไงก๋วยเตี๋ยวตอนนี้หิวอะต้องอะไรก็ได้แล้วแหละ
เอาป่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูแดง
วันนี้แม่ให้งบเท่าไหร่ล่ะ
เดี๋ยวจะให้งบไปช้อปปิ้งกันถ้า100ก็แบบว่าใจดำไปเนาะใช่
10,000 เลยเหรอ
1,000อ่ะแม่คน 1,000 เดี๋ยวมาดูว่าคนละ 1,000 ที่แม่จ่ายไปหนูได้อะไรมาบ้าง ข้าวจานละกี่บาท
ผู้ใหญ่50ครับ
ผู้ใหญ่50โอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อันไหนน่ารัก 500พอดี
500พอดีน้ำอะคะน้ำขวดใหญ่
20ครับ
20เป็น520
อันนี้20
20เป็น540 550 บาทอันนี้ช้อปปิ้งอาข้าวป้าเจให้กับหลิวคนละ500
5
เซลเอาไป
บาท
อย่าได้อะไรบอกเจ๊แล้วกันเดี๋ยวเบิกแม่ให้ได้อะไรอะเจ๊ว่าอยากได้อะไรล่ะคะไป
เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในว่ามันจะมีอะไรให้เราซื้อบ้างวันนี้
ได้
วันนี้เป็นวันเสาร์นะ ปกติของมันต้องเยอะอยู่แล้วอะแล้วเดี๋ยว
จะรู้จัก
ไปเจอข้างในกันใส่แมสด้วยทุกคน
อยากได้สัตว์เลี้ยงสักตัวหนึ่ง
เฮ้ยจริงเปล่า
จริงจริงอันนี้เรื่องจริงถ้ามีขายแม่ซื้อเลย
มันไม่มีตรงนี้ไงมันตรงนี้มันโซนเสื้อผ้าไง
ก็เป็นโซนสัตว์ไง
พูดจริงปะเนี่ย
จริง
แม่จะซื้ออะไร
ช้าง ซื้อช้างไปเลี้ยงสักตัวหนึ่ง
ไม่คุยกับแม่แล้ว
เลี้ยงแค่ตัวเดียวพอ
ไม่คุยกับแม่แล้ว
อยากได้ช้าง ดูหมวกดูหมวก
ต้องดูหน้าตัวเองว่าชอบไหมอ่ะพี่ก็ว่าสวย
ครีมใส่หมวกนี่โคตรน่ารักเลย
อันเนี้ยน่ารักนะสวย เอออันเนี้ยสวย เอออันนี้น่ารัก
อันนี้หมวกใบเท่าไหร่คะ เอาไปหนึ่งค่ะ
เข็มแตกแล้วหนึ่งเมื่อกี้พี่เขาลดให้นะทุกคน
จ่ายไปแล้ว
155เหลือ150
ไปอ่ะต่อเจอตรงข้างนอก
กินเปล่า เออกิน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 
น้ำอะไรดีลูก5 บาท 5 บาท
พี่เอาอะไร
แท่งละ5 บาท
พิเศษวะ
ขึ้นใจแม่จ๋า
ซื้ออะไรดีเฮ้ยกางเกงอันนี้หนูชอบใส่
คือต้องบอกว่าบ้านนี้นะเห็นของเซลล์เห็นของถูกไม่ได้วิ่งใส่
นี่ หิว
มันบางไปไหมคะลูก
มันไม่เหมือนอันที่หนูซื้อมา
พี่หยกอันนี้สวยเนี่ย 150 บาทใส่1 เดือนก็คุ้มแล้ว
เข้ากับหน้าอยู่ไหม
พี่หยกซื้อเลย สวย
สวยอ่ะ
ใช่ อันนี้ไซส์อะไรคะ เอาอันนี้ไซส์3 อันนี้40อะคะ อันนี้ใหญ่สุดแล้วพี่หยก พี่หยกสอยเลยแม่สอยไม่ได้ ไปแล้วนะ
ใช้ไปแล้ว150 บาทดูว่าวันนี้จะซื้ออะไรได้อีกบ้างโอ้ตอนนี้วุ่นวายเหลือเกินหลายคนหลายสิ่ง
นี่ ทุกคนเริ่มล่อยหลอล่อยหลอจนถึง500ของต้นข้าวต้นข้าวไม่ซื้ออะไร
อะไรหนูซื้อไปแค่150 บาทรองเท้าหนึ่งคู่จริงๆอ่ะจตุจักรมันต้องเดินแบบซอกแซกเข้าไปในซอยด้วยใช่ปะเดินไม่เป็นอีกแกมันนอกอย่างเงี้ย
กล้าอะไรอย่างเงี้ยหุยน้องแหวงแดงแวบโอ้ยนี่ก็สวยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้น่ารักแม่อันนี้น่ารัก เฮ้ยเอาอันนี้น่ารักกว่าแต่มันเลอะ
แต่เนี่ยจะเลอะง่าย สีนี้จะเลอะง่าย ตอนนี้น้ำเป็นรูปนี้ด้วยนะอุ้ยนี่ก็น่ารัก
เฮ้ยแต่เอาทรงนี้อ่ะ
ต้องทรงแบบนี้ทรงแบบนี้ทรงแบบนี้มันจะแบบว่าใส่ของได้เยอะ ใบเท่าไหร่คะ ใบใหญ่550ใบเล็ก450
ใบเล็ก 450แม่ก็มีเยอะมากนะกระเป๋าแบบนี้ที่บ้านอ่ะ
ไอ้นก ได้หรอ ไม่ มีก็แบบว่าเห็นของใหม่ก็แบบอยากได้อะไรอย่างเงี้ยไง
ไปฝั่งนู้นดีกว่า
อันนี้จะเป็นเสื้อที่แบบว่าคำวัยรุ่นพูดใช่ไหม
600 เดียวเลยค่ะ
ปังบุริเย่ นี่นั่นอะไรเงี้ย ห้องเรามีแมวมาดูไหม
ว่าเสื้อนี้เหมาะกับหนูพูดละ ห้องเรามีแมวนะมาดูได้ แต่ว่ามันเล็กเล็กอะแม่
มีไซส์ใหญ่ไหมคะ
L ค่ะ
มีไซส์ L
ก็คือเราเลือกคำเลยแล้วเขาก็จะมีไซส์มีสี่ให้
เลือกคำใช ต้องหยุด
เออแม่ใส่ส้มหยุด
โอเค
สีอะไรดิ
สีขาวเนี่ย
ไซส์นี้เลยนะ
พี่จ๋าต้องมาวันนี้ โอเคไป จ่ายใครจ่ายมัน
เนี่ยค่ะ3 ตัวค่ะ
ไปป่ะครับ ไปค่ะไปไปเต้นเสร็จยังเสร็จยังเร็วเร็วเร็วขึ้นรถ เหมาะสำหรับแบบว่าช็อปแล้วเลยแบบว่าเมื่อยอะไรเงี้ยนี่นาทีก็100
เมื่อย
เดียว จริงๆเสื้อผ้า100 เดียวเยอะเนาะ
พอนั่งแล้วก็รู้สึกว่าอ๋อเดี๋ยวค่อยช็อปก็ได้นั่งก่อน
นั่งดูวิวบรรยากาศไปก่อนก็คือเป็นตัวอย่างว่าถ้ามาจตุจักรเขามีรถบริการแบบนี้ด้วย มีรถกี่คันคะ สองปกติแล้วจตุจักรคือเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ แค่เสาร์อาทิตย์
ใช่เขาเปิดแค่เสาร์
เป็นไงบ้างขายดีไหมช่วงนี้
ไม่ค่อย
ไม่ค่อย เพราะคนเดินเดินน้อยลงอย่างนี้ใช่ไหมอาทิตย์แล้วดีกว่าอ๋อเท่าไหร่อะคะอันนี้
490
อันนี้ราคาส่งแล้วเหรอ
ส่ง 450 ค่ะ
อ๋อโอเค มีไซส์ใช่ไหม
โอเคค่ะ รับอันนี้ได้ค่ะ
หนึ่งตัวเวลานี้โอเคนะ
โอเคยีนสักตัวดีกว่า
จ้าป่าขาสั้นขายาวอันนี้มือสองเหรอจ๊ะ
เกียดเลือกอะเยอะเหลือเกิน
อ้าวพอของเขามีน้อยก็ว่าของเขาน้อยพอของเขาเยอะก็ว่าของเขาเยอะ
ขาสั้นมากดีกว่า
เริ่มใส่แล้ว จริงเหรอ
จริง
ตอนนี้เราก็เดินที่จตุจักรกันเสร็จแล้วนะคะที่ใช้งบไปทั้งหมด 900 บาทใช้เท่าไหร่
ไม่รู้ยังไม่ได้นับ
เดี๋ยวไปสรุปไหมไปสรุปที่บ้านนะว่าให้ไปคนละ 1,000 แล้วเหลือคนละกี่บาท แล้วก็ได้อะไรมาบ้าง
ใช่ไม่ไหวแล้วปวดท้อง
แต่ร้อน ปวดขาปวดท้องไป
ไปกลับไปเจอกันที่บ้าน
อ่ะ ไปบ้าง หมวกใคร
หมวกคิม
ของแม่เสื้อ100ไอ้นี่70 บาทแม่ปิดปากแม่หมด170 170เลี้ยงค่าพวกคุณไป540ใช่ไหมเอ้ย550เป็น650 720ค่าทางด่วนอีก
50 บาท2รอบไปกลับ100
ก็คือเฉลี่ยแม่เหลืออยู่100กว่าบาท
หนูรองเท้า150กระเป๋า250เป็น
400
เสื้ออีก100เป็น500แล้วทำไมตังค์หนูแค่นี้วะอ๋อซื้อน้ำซื้อน้ำไป
คิมอ่ะ
ของคิมรองเท้า150หมวก150เป็น300อันนี้100ก็เป็น400อันนี้450ก็เป็น850เหลือ120
อ้าว
เพราะว่าซื้อน้ำไปด้วย
ซื้อน้ำไปด้วย เดี๋ยว อันนี้400นี่100เท่าไหร่ข้าวต้นได้ต้นข้าวเท่าไหร่หมดป้า500หมดใช้เงินเป็นหลิว
หนูได้เสื้อตัวหนึ่งแล้วก็พวงกุญแจ
ก็แต่วันนี้ต่างแดดนั่งยังใสอยู่เลยนะไอ้คิมหยกนั่งยังใสอยู่เลยนะ
โอ้ไม่ใช่ไม่ต้องทำมาเป็นแบบโอ้ยน่ายังใสอยู่ตัวเองเป็นคนชงให้กินเองเมื่อเช้า
อ้าวก็ต้องกินไงแม่บอกแล้วว่าของมันดีก็ต้องกินประจำไงเช้าเย็น
มันคืออันนี้นี่ มันคือคอลลาเจนเซียเป็นคอลลาเจนเปปไทด์คือเขาเป็นคอลลาเจนเป็นเหมือนทำให้ผิวแบบดูเด็กอะนุ่มฟูอะไรประมาณนี้คือไม่เชิงว่าเป็นกูต้าที่ทำให้ผิวขาวใส เพราะว่ากูต้าเนี่ยในแบรนด์เดียวกันอะเขาก็มีนะคือเขาเป็นแบรนด์เดียวกับกูต้าแม็กหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินเพราะกูต้าแม็กเนี่ยขายดีมากแบรนด์นี้เขาขายมาประมาณ7 ปีแล้วคือไม่ต้องห่วงเรื่องแบบความอันตรายเลยเพราะว่าขายในเซเว่นอะถ้ามันเป็นอะไรก็คงไม่ขายในเซเว่นได้หรอกถูกไหม
เขามีขายในเซเว่นด้วยเหรอ
ใช่เป็นซองเล็กราคา59 บาท
กล่องเล็ก
เป็นกล่องเล็กมี2ซอง
อ๋อ59 บาทได้กล่องเนี้ย
กล่องนี้ซื้อที่วัตสันแล้วก็บูธ
นี่เป็นอย่างนี้ อันนี้ชงให้ลูกกินเช้าเย็นคือ
แม่ควรกินด้วยนะจริงๆแล้วอ่ะผิวมันจะได้ไม่เหี่ยวเหมือนคนแก่ จริง มันจะช่วยให้หน้าดูเด็กลง อันเนี้ยอย่างคิมอย่างหยกใช่ไหมจะไม่ใช่คนที่แต่งหน้าแบบว่าแต่งหน้าเยอะ
พี่หยกกินมากี่วันละ
8-9 วันแล้วตอนเนี้ย
8-9 วัน
จริงๆเขาบอกว่าจะเห็นผลภายใน 1 อาทิตย์ แต่หนูก็เรื่อยๆนะ ก็กินมาแล้วก็รู้สึกว่าเออแบบผิวดีขึ้น
ไม่ที่ว่าแม่ว่าพี่หยกที่ติดใจคือหนึ่งรสชาติอร่อย
มันอร่อย คือคอลลาเจนเนี่ยจะบอกว่ามันมีอย่างหนึ่งคือคอลลาเจนดีๆเลยนะ แบบแพงๆ หรือแบรนด์อะไรก็แล้วแต่ มันจะมีอย่างหนึ่งคือกลิ่นคาวของคอลลาเจน คือแต่มันเป็นกลิ่นของเขานะ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ แต่ว่าด้วยความที่เราอ่ะกินยาก แล้วรู้สึกว่าเนี้ยมีกลิ่นนะ แต่ว่าน้อยกว่าแบรนด์อื่น ๆ ที่เคยกินมาอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยนอนน้อยก็ไม่โทรมคิมกับหยกนอนเช้าทุกวัน
แต่แม่ลองกินดูนะแม่รู้สึกมันไม่มีคาวไม่อะไรเลยอะแม่ชอบ
อืม
เออชอบใช่ มันจะอร่อยตอนที่แม่ไปชงกับน้ำเย็น
น้ำเย็น
เออน้ำเย็นแบบชื่นใจมากเลยอะ
จริงๆชงกับน้ำเย็นอร่อย แต่ก็ไม่ใช่ว่ากินอย่างเดียวแล้วจะแบบ
ก็เกิดจากการดูแลตัวเอง
เออใช่ ไม่ใช่ว่ากินแล้วขาวกินแล้ว
ใช่
ผิวดีเลยนะ มันก็ต้องกินไปเรื่อยๆ
มันแค่ส่วนหนึ่งในการช่วย
ช่วยช่วยด้วยใช่
กินอย่างต่อเนื่อง
ใช่ต้องอย่างต่อเนื่องนะ
แต่แม่ว่ามันคือกินต่อเนื่องก็ไม่รู้สึกอะไรเพราะหนึ่งมันรสชาติอร่อยสองคือเรามั่นใจว่ากินแล้วมันดีขึ้น ถูกป่ะแค่นั้นเอง ลองดู มีขายที่วสันต์เหรอ
กล่องใหญ่
กล่องใหญ่วสันต์
ขายที่วัตสันแล้วก็บูธส่วนกล่องเล็กขายที่เซเว่น
อ่ะลองดู
วันเนี้ยที่มาบอกอ่ะอยากให้ทุกคนไปลองกินจริง ๆ เพราะว่าผิวอ่ะมันเป็นอะไรที่ถ้าไม่ดูแลมันก็ไม่มีทางที่
มันศัลยกรรมไม่ได้
มันไม่มีทางที่จะดีได้อะหน้าดึงให้ตึงได้แต่ผิวไม่มีทางที่จะตึงได้ถ้าคุณไม่ดูแลนะคะ ต้องดูแลผิวด้วยนะ
อ่ะ EP นี้ก็ฝากประมาณนี้อ่ะต้นข้าวฝากหน่อย
ค่ะก็ฝากช่องส้มเช้งสามช่าด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยค่ะ
นี่ทริปหน้าจะไปไหนทริปหน้าจะไปไหน
ไปสุพรรณค่ะ
ไปกางเต็นท์
ไปกางเต็นท์ค่ะ
ไปกางเต็นท์กัน
ใช่
หนีแม่เที่ยว เราจะไปกันแค่เด็กๆ ทุกคน
แต่ป้าเจไม่ได้ไป
ไปแค่เด็กๆ
จะเป็น EP หนีแม่เที่ยว
เป็น EP หนีแม่เที่ยว เราจะทำเป็น playlist ขึ้นมาเป็นรายการหนีแม่เที่ยว ซึ่งจะมีแต่เด็กๆ มีหยกมีคิมหรือหยกคนเดียวหรือคิมคนเดียว และไผ่หลิวและต้นข้าวด้วย
บ๊ายบาย
จะได้ไม่ต้องมีคนแก่บ่นให้รำคาญใจ บ๊ายบาย